สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ มาพบพ้อกับผู้คุมพาแซ่บอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มีเมนูใหม่มาครับ นี่ ดอกกระเจียวครับพี่น้อง ดอกกระเจียวน้อยๆ ใหม่ๆ เลยครับ อ่อนๆ นะ แล้วก็ไข่มดแดงครับผมพี่น้อง ไข่มดแดง เดี๋ยวสิมีเมนูหยังนะพี่น้อง ถ้าติดตามเบิ่งครับว่าเมนูของผู้คุมพาแซ่บมื้อนี้สิมีหยัง รอติดตามครับผม ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวครับ ใส่หลายเลยซอสหอย นี่สีนัว ซีอิ๊วขาวครับ ล้างครกครับ จักหน่อย อันที่เด็ดเลยครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยที่นี่ ไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงถ้วยหนึ่งครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ ข้นๆ เลยครับ ได้ที่เราปิดไฟเลยครับ ครับผมพี่น้อง แล้วก็ได้เมนูเด็ดเลยเด้อครับเด้อ ผัดดอกกระเจียวไข่มดแดงครับผม ผัดดอกกระเจียวใส่ไข่มดแดง ผัดแบบบ้านๆ นะครับ ผัดพริกแห้งนะครับผม ผัดพริกแห้งแซ่บๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวรอกินข้าวนำกันครับ ที่เด็ดเลยครับ พี่น้องนะ หอมดอกกระเจียว ไข่กับเจียวไข่ ไข่มดแดงนะพี่น้อง มา มาครับ มากินข้าวนำกันนะครับพี่น้อง ดอกกระเจียวหอมๆ ครับ ผัดใส่ไข่มดแดง แซ่บคักแล้ว คำใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ครับ มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกันครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้ผู้คุมพาแซ่บก็สิขอกินข้าวก่อนครับนี่พี่น้อง กับไข่เจียว ไข่มดแดงครับผม เจียวใส่ไข่มดแดงคือกัน มื้อนี้ผู้คุมพาแซ่บขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ